สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะ ยิ้มพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่บ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ พามาดูบ้านสวยๆค่ะในโครงการ บีลีฟ โฮม สปอร์ต วิลเลจ ค่ะ ซึ่งโครงการนี้อยู่ในทำเลทองค่ะ ในทำเลเศรษฐกิจนะคะ ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยองค่ะ และยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ อาทิเช่น ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวินค่ะ เมกะโฮม เทสโก้โลตัสค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนะคะ ปิยเวชบ่อวินค่ะ ใกล้กับแหล่งชุมชนค่ะ โรงเรียนบ้านบ่อวินค่ะ และยังมีร้านสะดวกซื้อครบครันเลยทีเดียวค่ะ ภายในบริเวณโครงการน่าอยู่ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยรปภ.ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ภายในโครงการมีสวนหย่อมนะคะ พื้นที่ส่วนกลางนะคะ ฟิตเนสค่ะ และเครื่องเล่นสำหรับเด็กอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกว่าตอบโจทย์โดนใจสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาบ้าน และก็กำลังสร้างครอบครัวนะคะ เอาละค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะ สนใจอยากจะไปชมด้านในบ้านสวยๆ ตามยิ้มมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะ ยิ้มอยู่ที่บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ มีขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ กับขนาดพื้นที่นะคะ สี่สิบหกจุดสอง ตารางวา สามารถจอดรถที่บริเวณด้านหน้าบ้านได้ สอง คันค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมจะพบกับโซนแรกเป็นห้องโถงกว้างๆค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะเหมาะกับการทำเป็นห้องนั่งเล่น และก็มุมพักผ่อนค่ะ รวมถึงห้องรับแขกนะคะ สามารถเพิ่มเติมโซฟา จะเป็นโซฟาเบดก็สามารถวางได้นะคะพื้นที่เหลือกว้างๆเลยค่ะ เพิ่มเฟอร์นิเจอร์นะคะ ชั้นวางทีวี ตู้โชว์ของค่ะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะกลางได้แบบครบเซตเลยล่ะค่ะ และสำหรับโซนนี้นะคะ เขายังมีความพิเศษค่ะ ตรงที่มีหน้าต่างนะคะ กระจกบานใหญ่ค่ะ ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศด้านนอก พร้อมกับรับลมชมวิวรอบๆบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ ถัดเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ สำหรับโซนนี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องครัวนะคะ กับการ built-in เคาน์เตอร์ครัวเพิ่มเติมได้ค่ะนะคะ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้ด้วยนะคะ ขนาดตั้งแต่ สี่ ท่านถึง หก ท่านได้ค่ะ และสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการทำอาหารค่ะ คุณก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับกลิ่นเลย เพราะเขามีหน้าต่างค่ะ สามารถที่จะเปิดระบายกลิ่นนะคะ ออกไปด้านนอกได้ค่ะ ซึ่งบริเวณโซนนี้นะคะมีประตูค่ะเชื่อมต่อนะคะ ไปยังบริเวณนะคะด้านหลังของตัวบ้านค่ะมีการนะคะเทพื้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทำเป็นพื้นที่สำหรับซักล้างได้แต่สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนอยากได้เนื้อที่เพิ่มเติมก็สามารถต่อเติมหลังคานะคะเพิ่มเติมได้เช่นกันค่ะและสำหรับนะคะบริเวณรอบๆของตัวบ้านค่ะเขายังมีพื้นที่เหลือๆนะคะเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการทำสวนปลูกต้นไม้หรืออยากเพิ่มเติมพื้นที่สีเขียวค่ะตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะ ใกล้ๆกันค่ะจะมีห้องน้ำนะคะสำหรับใช้ส่วนรวมค่ะมีฝักบัวสามารถอาบน้ำได้แยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ห้องแรกค่ะกับห้อง Master Bedroom นะคะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะมีขนาดพื้นที่กว้างๆนะคะเหมาะที่จะทำเป็นห้องนอนหลักเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่จะเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ค่ะห้องนี้ตอบโจทย์นะคะกับพื้นที่กว้างๆวางได้แบบครบเซตเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตค่ะโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าค่ะรวมไปจนถึงสามารถที่จะทำเป็นมุมทำงานหรือมุมสำหรับพักผ่อนเพิ่มเติมได้ด้วยและความพิเศษนะคะกับ Master Bedroom ค่ะเขามีห้องน้ำในตัวค่ะมีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ สำหรับห้องที่สองค่ะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะห้องนี้ใช้ทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกได้นะคะสามารถวางเตียงค่ะขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้นะคะพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมทั้งตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งหรือจะเป็นมุมทำงานค่ะและความพิเศษนะคะสำหรับนะคะอีกหนึ่งห้องค่ะนั่นก็คือมีหน้าต่างนะคะกระจกเพื่อที่จะเปิดรับลมระบายอากาศได้ด้วยล่ะค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน บีลีฟ โฮม สปอร์ต วิลเลจ เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรบินสันไลฟ์สไตล์บ่อวิน ขับไปบนถนน หนึ่งศูนย์สามสอง ประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา เข้าซอยอัลลายน์ ขับต่อไปอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมชมบ้านสวยๆไปแล้วค่ะสำหรับท่านไหนนะคะมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมค่ะสามารถติดต่อสอบถามมาได้ทั้งสองช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะเรามีบริการให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะนอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่เลยล่ะค่ะที่ยิ้มจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ